กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอา Celebratory Backpack นะครับ ซึ่งเป็นของที่มาใหม่เลยนะครับ เป็น promo code นะครับ ก็วิธีการใส่นี้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นการฉลองแจกของฟรีของ Roblox Twitter นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นการฉลองอะไรนะครับ ก็มาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก็คือมา redeem Roblox Promotion นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ให้ใส่โค้ดตามผมเลยนะครับ ตรงคำว่า enter your code นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคำให้ดูเนาะถ้าใครเขียนไม่ทันนะครับ เมื่อใส่โค้ดเสร็จแล้วให้กดปุ่ม redeem เลยนะครับ ตรงปุ่มสีเขียวนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่า promo code successfully redeem นะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของของเนาะ อยู่ในส่วน backpack นะครับนี่ครับก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ก็สวยมากๆเลยนะครับ ก็ใส่กับตัวละครก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยเนาะก็แค่นี้เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ